ป้าใส่อันนี้
ใช่
ขอขอบคุณผู้ใหญ่กับแฟนด้วยนะขอบพระคุณ เอาปลามาฝากขอบพระคุณป้าป้ายังหนูจูนไหนหนูจูนมานี่ให้อุ้มโอ้ยโอ้ยอีอันนี้ก็ได้ ติดกันหน่วยตากล้อง ติดกล้องใส่ผิดสูตรไง <laughs> ตะกะแตน พี่น้อยคือตะกะแตนเจ้ยบ่ ตะกะแตนเจ้ย
นารัตเดินทางปลอดภัยนะ
ครับ ไม่ปลอดภัยก็อยู่ข้างถนนแหละ
<laughs> ก็ได้ เฮ้ยสั่งว่า
เนาะเนาะเนาะ
ไม่รู้หนูจูนหนูจูนนั่งรอป้าฮ้อนดากไหมเนี่ยหนูจูน
ร้อนนี่ มันร้อนตีนมันน่ะ
ฮ้อนดาก โอ้ยร้อนตีนหนูจูน ร้อนตีนหนูจูนนะลูก ไม่ใจเอ๋ ร้อนตีนหนูจูน ร้อน ปื๊ดไหมร้อนดากไหม
บอกอันนี้ไม่ค่อยร้อน
โอ้โหโอ้ยหนูจุนลูกใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นหนูจุนใจเย็น บายบายป้าป้า บายบาย ป้าป้าขับรถปลอดภัย เดินทางปลอดภัย ขับรถปลอดภัยนะคะที่รัก